ต้องจำคำนี้ไว้ดีๆว่าปฏิจจสมุปบาท แปลว่าการอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ของสิ่งทั้งปวง ในชั้นแรกจะต้องรู้จักคำว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หกอย่างนี้ก่อนแล้วก็รู้จักคำว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อีกหกอย่างนี้ด้วยเช่นว่าตากับรูปอาศัยกันแล้วก็เกิด จักษุวิญญาณขึ้น สังเกตเดียวมีสามอย่าง ตาอย่างหนึ่งรูปอย่างหนึ่งวิญญาณอย่างหนึ่งเป็นสามอย่าง ทำงานด้วยกันอยู่ ก็เรียกว่าผัสสะผัสสะ ครั้นรู้จักผัสสะแล้วก็รู้ต่อไปว่าผัสสะนี้ ให้เกิดเวทนา รู้สึกต่อผัสสะรู้สึกสิ่งที่เป็นผลของผัสสะ เป็นเวทนาที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ท่านมีเวทนาอย่างนี้แล้ว มันก็จะเกิดตัณหา ถ้าเวทนาพอใจมันก็อยากจะได้ เวทนาไม่พอใจมันก็อยากจะทำลาย ทีนี้เมื่อเกิดตัณหา ตัณหาคือความอยากอยากแล้ว มันก็เกิดอุปาทาน มันก็เกิดความหมายแห่งตัวกูขึ้นมาแล้ว หมายความตัวกูได้ตั้งต้น ขึ้นมาแล้วเต็มอยู่ในจิตใจเนี่ย แต่ยังไม่ทันคลอดออกมา ตัวกูเป็นภพภพ เกิดอยู่ในครรภ์ คลอดออกมาเป็นชาติอาศัยภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นชาติเป็นตัวกูสมบูรณ์แล้วก็หมายความมันได้ไป จับฉวยเอาอะไรมาเป็น ตัวตนบ้างเป็นของตนบ้างอย่างเต็มที่ทีเดียว ก็คือไปเอาความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นต้นมาเป็นของตนทีนี้พอมันเป็นตนที่มันโง่เพราะมันมาจากอวิชชานี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทหรือกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทตั้งต้นตั้งแต่ว่าตากระทบกับรูปเป็นต้นแล้วก็เกิดวิญญาณก็เกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติเป็นกระแสอย่างนี้อยู่ใน ชีวิต ประจำวันของเรา เรียกว่ากระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท